เล่าให้ฟังว่ายุคนู้นเนี่ยมันจะเป็นเพลงที่เหมือนเขาก็ผลิตมาแล้วมันไม่ใช่เป็นเพลงที่ศิลปินเขาทำเองอะแต่พวกเราเนี่ยเราเราก็อยากฟังเพลงแบบที่เราอยากได้ยิน และโชคดีที่เราไม่ได้มาเจอกันและมีโอกาสได้ทำ
คือสมัยนั้นทุกอย่างมันถูกเซตมา คุณจะร้องแบบนี้ คุณจะแต่งตัวแบบนี้ คุณจะพูดแบบนี้ ของเรามันตรงข้าม เราศิลปินมาแล้วเราดึงออก แต่ต้องมีอะไรให้ดึงนะ
เอาเอาความเป็นตัวของตัวเองออก
<laughs>
ที่คนหลายคนน่ะชอบเพลงเบเกอรี่อ่ะเพราะเขามาจากวิสัยทัศน์เนี่ยบอกว่าให้เราแต่งเพลง positive เรากับทีมแต่งเพลงหรือว่านักดนตรีทุกคนเราก็จะไปในทิศทางนี้กันหมดจะเศร้าจะอะไรก็ตามมันต้องมีความ positive อยู่ในนั้น
เขาก็ถามผมว่าแล้วพี่สุกี้รู้ป่ะคนจะฟังพี่อีกยี่สิบปีพูดแล้วเหมือนกับเราอวดเก่งนะผมบอกว่าผมรู้ผมรู้เพราะว่า เบเกอรี่มีคนเขียนเพลงเก่งเยอะมากบอยบอยไตรไอโป้ป๊อตแล้วสิ่งที่มันจะผ่านเวลาไปได้นะครับคือเพลง ถ้าเกิดเพลงอยู่ห่วยอ่ะ เดี๋ยวคนก็ลืม
คำถามแรกครับจะถามว่า ก่อนจะเป็นชื่อเบเกอรี่เนี่ยก็มีชื่ออื่นๆด้วยอยากจะ ลองให้เล่าให้ฟังเลยว่าในวงประชุมชื่อตอนนั้นเนี่ยมันบรรยากาศ
โชนเบิร์ก
ชอนเบิร์กชื่อสุกี้ตั้งมาชื่อว่า Bomb Squad อ่ะชื่อผมตั้งเอามาจากตึกที่เรียนที่ชอนเบิร์ก
S C H O E N
S <laughs> ใช่ใช่ใช่เป็นเป็นนักนักนักแต่งเพลง
จำได้ช่วยเขียนให้ดู
classical
ครับ แล้วมีชื่ออื่นหรือว่ามีสองชื่อประมาณ
เท่าที่จำได้ก็มีแค่นี้นะ
แล้วเราก็ล้อกันอยู่แค่สองชื่อเนี่ย
อ๋อโอเคครับแล้วทีนี้เป็นมาไงถึงได้เป็นชื่อเบเกอรี่
คือเราอยากมีชื่อที่มันดูแบบ homemade นะฮะ แล้วก็ดูที่เป็นแบบ สมมุติว่าแม่ทำก็ต้องใส่เครื่องเต็มที่อะไรอย่างเงี้ยใช่ไหมฮะเออเพราะฉะนั้นเพราะฉะนั้นชื่อแล้วก็เป็นชื่อที่เรียกง่าย
เท่าที่ผมจำได้ที่เขาพูดนะเท่าที่ผมจำได้เขาบอกว่าอยากอยากอยากได้ชื่อที่นุ่ม โอ้ไม่ใช่โหเรา สมัยก่อนมันแบบ Image Record คือชื่อมันจะเก่งๆอ่ะอยากอยากได้ชื่อที่นุ่มแล้วก็อยากได้แล้วก็อยากได้ชื่อที่พูดทั้งภาษาอังกฤษและภาษาไทยได้แล้วออกมาแล้ว
เออ
อืม
ลื่นปาก
จำความรู้สึกของตัวเองในช่วง ยี่สิบสี่ ยี่สิบหกนะครับที่เริ่มต้นเบเกอรี่ก็จะเป็นช่วงวัยนั้นพอดี
ครับ
พลังของเราในตอนนั้นเป็นยังไง
พลังก็คือ ไม่รู้เรื่องเลยฮะคือแบบว่า อยากจะทำอย่างเดียวเลยฮะ แล้วพอว่าเจอเพื่อน รวมกลุ่มกันแล้วมันลงตัวเนี่ยมันก็ มันก็ลุยอย่างเดียวอะ ไม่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 ได้มีความคิด อะไรข้างหน้า มีแต่คิดว่าอยากจะทำฮะ
ก็เป็นสมัยก่อนมันจะไม่เหมือนเราจะไม่ค่อยเจอคนจะเจอกันน้อยมากโชคดีที่พวกเราได้มาเจอกัน
อืม
ได้มีโอกาสทำใช่ไหมพอมาเจอกันปุ๊บเนี่ยพูดง่ายๆถ้าเจอปุ๊บก็คุยคุยเหมือนกันอย่างเงี้ยครับคุยกันแล้วก็ทำเพลงเลยทำอะไรดีแล้วก็จะคุยเรื่องเพลงคุยทุกอย่างทุกอย่างที่เจอกันทุกวินาทีที่คุยกันจะคุยเกี่ยวเรื่องดนตรี
อืม
กับชีวิต วนคู่คู่คู่กันไป
อืม
แล้วเสร็จแล้วพอคุยเสร็จแล้วก็จะทำไปด้วยก็
เหมือนทุกอย่างมันจะเกิดขึ้นค่อนข้างเร็วอ่ะ
อืมค่อนข้างเร็ว
ฮะ
แล้วตอนนั้นมันเราพี่เข้าใจนะมันยี่สิบสี่ยี่สิบห้าเนี่ยมันมันก็มีอะไรมันก็มีอะไรมาทำมากอะประมาณว่า <laughs> หัวสมองเราก็จะเจอกันแล้วก็จะแบบมีอะไรคุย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 ไม่หยุดเลยอะครับ
ฮะ
ลักษณะนั้นครับอืมอย่างสุกี้อะเป็นไง
ของผมคือตอนนั้นตลาดบ้านเรามันจะเป็นแบบหนึ่ง
อืม
แล้วผมก็อยากจะ เฮ้ยมันมีแบบอื่น
อืม
ผมมีผมเป็นคน นิสัยแบบนั้นเฮ้ยมันมี แบบอื่นด้วยเว้ยแล้วเดี๋ยวเราจะทำให้ดู
สุกี้ชอบทะเลาะฮะพูดง่าย
มัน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 คือ how you say manufactured in Thai
โรงงานโรงงานอย่าไปว่าเขาเลยนะ
อืมมันมันมีความมันมีความเป็นโรงงานผมก็แบบเฮ้ยเราจะทำกันในแบบของเราเอง
ที่ว่ามันเป็นเป็นจุดประกายระหว่างเมื่อสมัยก่อนเนี่ยเราเพลงดนตรีที่เพลงไทยที่มีอยู่นะครับอันนี้นี่เป็นเล่าให้ฟังว่ายุคนู้นเนี่ยมันจะเป็นเพลงที่เหมือนเขาก็ผลิตมาแล้วมันไม่ใช่เป็นเพลงที่ศิลปินเขาทำเองนะครับแต่พวกเราเนี่ยเราเราก็อยากฟังเพลงแบบที่เราอยากได้ยินจากเมืองนอกหรือจากอะไรก็ตามแต่ละคนเนี่ยครับและโชคดีที่เราได้มาเจอกันและมีโอกาสได้ทำ
คือสมัยนั้นทุกอย่างมัน ถูกเซตมา
อืม
เก้าสิบห้าเปอร์เซ็นต์ นะ
วงเนี่ยความวงใช่วงการเพลงไทยสมัยก่อน
วงการเพลงอะวงการเพลง มันมันถูกเซตมา เซตมาหมายความว่า คุณจะร้องแบบนี้ คุณจะแต่งตัวแบบนี้ คุณจะพูดแบบนี้
อืม
ทุกอย่างมันถูกเซตมาสมัยนั้นเขาไม่เรียกศิลปินว่าศิลปินนะเขาเรียกศิลปินว่าพรีเซนเตอร์
อืม
อืม
เรื่องจริง
อืม
แล้วพรีเซนเตอร์มันแปลว่าอะไรล่ะมันก็ตายคำอะ
อืม
แล้วตอนมอร์นดอกเข้ามานี่เขาเขาเป็น ของเขาอะ แล้วสิ่งที่ผมจะพูดอยู่ตลอดเวลาเลยก็คือว่าผมพูดถึงสมัยนั้นนะส่วนใหญ่ ค่ายเขาจะเอาศิลปินมาแล้วเขาก็จะแล้วเขาก็จะแปะ
อืม
ร้องแบบนี้ ใส่เสื้อผ้าแบบนี้ พูดอย่างนี้เต้นแบบนี้ของเรามันตรงข้ามเราศิลปินมาแล้วเราดึงออก
อืม
แต่ต้องมีอะไรให้ดึงนะ
เอาเอาความเป็นตัวของตัวเองออก
อืม
เราดึงแล้วกับ Modern Dog เนี่ยผมจำได้ผลแรกเลยที่ผมไปดูเขาซ้อมกันที่ที่จุฬา
อืม
จำได้ ผมก็เดินเข้าไปในห้องซ้อมแล้วมันก็มันก็เละตุ้มเป๊ะนิดหนึ่งนะ เขาเล่น Red Hot Chili จำได้
อืม
แต่มันมี มันมี energy
ครับ
ที่ไม่เหมือนคนอื่นอะ energy มัน มันออกมาแล้วแล้วส่วนตัวผมนะสำหรับผมนี่ดนตรี is all about energy energy มันต้องแล้วเขามีตรงนี้ ที่ ตอนนู้นไม่มีใครเหมือนมันจะมีหลายคนพูดว่าเราเป็นคนที่มาเปลี่ยนวงการ โดยเฉพาะชุด โมเดิร์นด็อก อันนี้ก็ภูมิใจอ่ะ
อืมอืม
อันนี้ อันนี้ก็
อืม
อันนี้ก็นะ
ใช่
ก็ภูมิใจ ไม่ได้ตั้งใจจะมาเปลี่ยนนะ มัน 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 it just happen มันมัน
อืม
มันเกิดขึ้นเอง
อืม
อันนี้
ครับ
อันนี้ อันนี้ภูมิใจ แล้วมันไม่ใช่แค่เรื่องเพลงอย่างเดียว มันเรื่องวิธี วิธี ก็เราจะทำแบบนี้ ก็เราจะไม่เอา เราไม่ใช่พรีเซนเตอร์ เราจะ เราจะคิดของเราเอง เราจะออกไปพูด มันคือวิธีศิลปินเราจะทำเอง
อืม
มันคือเอา มันคือวิธีคิดน่ะ
อืม
ใช่ไหม อะไร อะไรตรงนั้น ตรง ตรงนี้ภูมิใจ
แล้วเมื่อทำงานกับเพื่อนด้วยแล้วเนี่ยเราใส่หมวกกันคนละใบบางทีพี่ซุยก็ต้องใส่หมวกธุรกิจอย่างที่พี่บอยหรือพี่สมเกียรติก็ใส่หมวกความเป็นศิลปิน
อืม อืม
การคุยกันเนี่ยมันมีความยากอยู่ไหมครับพอทำงานกับเพื่อนในสถานการณ์แบบนี้
ส่วนตัวแล้วผมคิดว่ามันง่ายมาก ง่ายมากเลย เพราะว่าทุกคนมีบทบาทของตัวเองหมด แล้วเราก็วางใจในบทบาทเหล่านั้นนะสมมติสุกี้พูดหลายทีก็สุกี้ทำหน้าที่เป็นคนมองทุกอย่างเป็นเหมือนสมองพี่พี่สมเกียรติจะทำหน้าที่เหมือนหัวใจคือคนเหมือนบอกว่าจะแบบกำหนดทิศทางว่าเออให้ทำเรื่องประเภทแบบนี้
อืม
เออผมเป็นนักแต่งเพลงผมก็ทำหน้าที่ที่จะแต่งตามทั้งสมองและหัวใจบอกมา
อืม
อย่างนั้นอ่ะ
แต่สิ่งนึงที่เราก็เราก็ต้องพูดนะครับว่าเมื่อตอนต้นมันมีกันอยู่สี่คน
อืม
นะฮะมันมีพี่เอื้อง
อืม
สารณีปัญญาชุน
ครับ
แล้วเมื่อช่วงแรกนี่ครับเป็นพี่เอื้องหรอกที่มาต่อพวกเราเข้ากับ
อืม
วงการเพลงไทยอ่ะเพราะพวกเรามันฝรั่งแดกกันนะเออ
อืม
อืม
พวกเรามันเออมีพี่เอื้องแหละที่มามามาตบให้มันเข้ากับบอยบอยดีเออ
อืมใช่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 
ครับ
ฮะแต่พี่เอื้องก็จะมีหน้าที่ของการ
อืม
เนี่ย
ไปเชื่อมกับ
พาเราไปรู้จัก
ทำให้ทุกอย่างแล้วก็เป็น พี อาร์ เป็นอะไรเงี้ยพอทุกคนมีหน้าที่ของตัวเองอ่ะ เราก็เคารพหน้าที่ของกันและกัน
อืม
ฮะ
พี่สองคนมักมาพูดว่าพี่สมเกียรติเป็นคนที่มองอะไรแล้วเขามองเฉียบ
ใช่ฮะใช่
จะให้ลองบรรยายให้ฟังหน่อยครับว่ามีรายละเอียดตรงไหนบ้างที่พี่สมเกียรติแนะนำมาให้เราใช้แล้วมัน work จริงๆ
ก็เขาก็จะเนี่ยที่คนหลายคนอ่ะจะชอบเพลงเบเกอรี่อ่ะเพราะเขามาจากวิสัยทัศน์เนี่ยบอกว่าให้เราแต่งเพลง positive อะไรก็ได้ต้องต้อง positive ดังนั้นมันก็เลยเป็นที่มาของการที่ เรากับทีมแต่งเพลงทุกคนหรือว่านักดนตรีทุกคนเราก็จะไปไปในทิศทางนี้กันหมด อ่า ดังนั้นจะจะเศร้าจะอะไรก็ตามมันต้องมีความ positive
อืม
อยู่ในนั้นนะฮะ
คือคนที่ไม่รู้จักสมเกียรติเขาก็แบบอ๋อสมเกียรติชอบชอบพ่อเพลงแดนซ์
อืม
นี่คือภาพข้างนอก แต่จริงๆเขาเป็น เอ แอนด์ อาร์ man
อืม
เขาเรียกว่า เอ แอนด์ อาร์ มันย่อมาจาก Artist and Repertoire หน้าที่ของ เอ แอนด์ อาร์ man นี่ก็คือ หาศิลปิน แล้ว point direction
อืม
ของค่ายเพลง ในค่ายเพลงอ่ะคนนี้ สำคัญที่สุด
อืม
เขารู้อะไรมันจะดังอ่ะ
อืม
ซึ่งซึ่งซึ่งไอ้นี้มันรู้
อืม
แล้วมันเป็นอะไรที่มัน มันเรียนรู้แบบมันมันเป็นผมเรียกว่ากึ๋นอะมันมันคือสัญชาตญาณครับ คนนี้สำคัญสุด ผมคุยกับค่ายเพลงปัจจุบันตอนนี้ สมัยผมก็บอกเขา you better have an เอ แอนด์ อาร์ man
อืม
ไม่งั้นอยู่ไปไม่รอดหรอก
อืม
แล้วจะไปรอดได้ไงถ้าเกิดมันไม่มีใครที่ที่ จิ้ม จิ้มเป็นอ่ะ
โชคดีนะครับ เพราะว่ามีเราไปที่ทิศทางจริงเราก็ใกล้ใกล้ใกล้กันอยู่แล้วนะครับ แล้วก็ มันได้การรับการ support คือหมายเราเชื่อเชื่อมั่นใจเชื่อ ด้วยกันนะว่า อันนี้ดีนะอะไรเงี้ยเราก็คุยคุยกันแล้วมันก็ไปทางเดียวกันนะครับ
เขาเป็นคนแรกที่บอกผมว่า เฮ้ยสุ I คิดว่าไอ้บอสมันจะดังว่ะ เขาเป็นคนแรกที่บอกผม ตอนนั้นผมอัด demo มอร์นดอกอะ เราอัดกันดิบมาก เล่นกันสดแล้วก็ดิบ แล้วเขาก็บอกผม เฮ้ย ตอน you ทำ ตอน you อัดจริงอะ you ต้องเอาแบบนี้นะ
อืม
เออ you ห้าม you ห้ามเอา
อืม
polish นะ you ต้องเอา
อืม
ดิบๆแบบเนี้ย
อืม
เพราะสมัยนั้นไม่มีไม่มีใครอัดกันอย่างนั้น
อืม
มันดิบอะ
พอพูดถึงเบเกอรี่มันจะมีความเป็นครอบครัวเนอะภายในค่ายอยากจะถามมีพี่พี่พี่ก็จะมีมุมมองยังไงต่อความเป็นแบบว่าสัญญาใจบ้างครับ
อืม
เราใช้หลักการนี้บ้างหรือว่าไม่ไม่
no ผมผมตรงกันข้าม อาจจะเป็นเพราะ background ผมเป็นฝรั่งไง เลยสัญญาใจผมไม่มี ผมมีหลายทีมมากเลยที่ต้องต่อสัญญากับศิลปินน่ะ มีหลายทีมมากแล้วแต่พี่สุกี้เลยผมบอกไม่ได้ ไม่ได้ไม่ได้ you ต้องอ่าน ผมไม่เชื่อในสัญญาใจ
อืม
อืม
ไม่ไม่เอาสัญญากระดาษแต่ you ต้องอ่าน you ต้องอ่านแล้ว I จะไม่ I จะไม่ I จะไม่ you ต้องเข้าใจในสิ่งที่ you อย่าทำให้ I ทำให้ โจวี่ไปอยู่แกรมมี่ผมไม่รู้สึกแย่เลย เขาโตแล้วอ่ะเขาก็ต้องไปที่ที่
อืม
แต่ถ้าเกิดผมแบบ เฮ้ย เรามีสัญญาใจมึงทิ้งกูได้นั่นอ่ะผมไม่เอา ไม่เอา
อืม
ทวงบุญคุณเมื่อไหร่จบกันเมื่อนั้น เลยจริง ๆ ผมสัญญาใจไม่เอา ขอให้ทุกคน win-win ขอให้ทุกคนเข้าใจกัน แล้วก็ตรงๆกัน แล้วก็ผมก็ภูมิใจนะเบเกอรี่ไม่มีใคร ทิ้งเราเลยอะ ยกเว้นโจอี้แต่ผมเป็นมันผมก็ผมเข้าใจมันอะผมไม่โกรธไม่โกรธเลย ไม่แล้วแล้วโจอี้ไปอีกปีหนึ่งไปเจอกันโจก็แบบพี่สุกี้ผมเข้าใจพี่แล้ว
ผมก็แล้วแต่เขาฮะ คือคือมันคนละหน้าที่กันอะไอ้หน้าที่อย่างนี้มันคือหน้าที่สุกี้ก็ จะเอาไงก็เอาไปเถอะฮะเพราะผม ผมก็ตามอยู่แล้วฮะ
ของพี่สุกี้แนะนำเลยครับ
ผมไม่ผมว่ามันทำกูหมดเลย
ใช่ฮะ
ไม่มันเป็นหน้าที่ไง
อืม
เออใช่ไหม
ฮะ
หน้าที่เขาอะ แต่เขาก็ไม่ได้ชอบหรอกหน้าที่เนี้ยแต่ว่า ช่วยไม่ได้เพราะว่าอีกสองคนไม่ทำจริงๆนะฮะ ฮะ
จะพูดอย่างนี้ดีกว่า ไม่ใช่สัญญาใจจริงใจกัน จริงใจต่อกันและกัน แล้วมันจะอยู่กันด้วยกันได้นานกว่า
มีคนบอกผมว่าตอนตอนที่เหมือนที่พี่บอยอยู่ที่อเมริกาใช่ไหมก็มีจริงๆมีอัดเพลงไว้ด้วยเพลงแต่นี้เหมือนว่ารถโดนทุบใช่ไหมครับ
อืม ใช่ โอ้มีหลายหลายเรื่องเลยฮะก็เรื่องตั้งตอนแรกก็เทป reel ใช่ไหมฮะไม่ไม่ยอม ไปจ้างคนมาอะไรสองเครื่องเลยนะมันสี่แปด track นะฮะ
ขี้เหนียวไม่ยอมจ้างคนเออ
<laughs> แล้วม้วนแล้วม้วนหนึ่งปกติมันใส่สามเพลงไอ้ใส่หก
เออ
ก็คือประหยัดเทปเพราะมันหนักด้วยมันแพงด้วย
อืม
นะฮะก็
ยุ่งชิบเป๋เลยนะสมัยก่อน
โอ้โหยุ่งมากแล้วก็ทำเองก็หมายถึงว่าอะไรเอง
อืม
ก็เรียนมาแต่ว่า ทำได้ไม่ดีอะไรเงี้ยแล้วก็มันก็กินเทปทำอะไรไม่ถูกกดไม่ไม่หยุดอะไรเงี้ยชักปลั๊กออกบอกว่าเทปพังไปเยอะแล้วต้องขอตังค์พ่อแม่มาทำเพิ่มนะทำรอบที่สองอันนี้ทำ backup ไว้ห้าก๊อปปี้ อย่างละห้าก๊อปปี้ซึ่งมันเปลี่ยนเป็นมันเปลี่ยนเป็น ดี เอ แปดสิบแปด แล้วมันเป็นแบบเทปเล็กแล้วก็กะจะไป distribute ตามบ้านเพื่อนอะไรเงี้ยฝากไว้เกิดอะไรขึ้นมาจะได้ไม่เป็นไร
อืม
แต่ว่าเราก็ดันท้องเสียขึ้นบ้านไปขึ้น ขึ้นบ้านเสร็จแล้วก็คืนนั้นอพาร์ตเมนต์ คนมันบุกเข้ามาเพื่อเพื่อจะทุบรถอะขโมยสเตอริโออะฮะ แล้วของผมก็โดนไปด้วยแล้วก็ มันก็เห็นกระเป๋าหนักๆหลังรถมันเอาไปด้วยก็เป็นเทปนั่นแหละ
ชุดแรกใช่ไหม
ใช่ชุดแรก
รวม backup ด้วย
เออ
รวม backup ด้วย
โหตัวชาเลยดิ
เพราะมันอยู่อยู่นี้โอ้โหยืนเนี่ยยืนอย่างนี้นะยืนที่รถแล้วก็แล้วก็คือมันเขาเรียกว่าเข่าทรุดอะ
โหตัวชาเลยอ่ะ อืม
คือเข้าใจคำว่าเข่าทรุดแล้วลงไปนั่งกับ นั่งกับพื้นแล้วก็แบบร้องไห้แล้วก็ไม่รู้จะบอกพ่อแม่ยังไงเพราะยืมมาสองทีแล้วอะ
อืม
อ่ะ
ของพี่บอยอันเนี้ยรู้สึกว่าก่อน Season Change นี่ใช่ไหมจะเป็นที่มาใช่ป่ะ
ใช่ก็เลยเป็นที่มาของแต่งเพลง
ที่มาไป
Season Change
ที่มาพี่บอยเล่าให้ฟัง
เพราะว่าพี่หมดหมดสภาพแล้วก็โทรบอกแม่เดี๋ยวขอแบบขอโทษ
อืม
แล้วแม่แม่ก็บอกให้ให้สอนคำนี้ฮะถ้าเหมือนเหมือนตอนนี้บอยอยู่ในหน้าฝนฤดูฝนอยู่ถ้า เดี๋ยวไงฝนมันก็หยุดนะแล้วฝนหยุดแล้วเดี๋ยวมันท้องฟ้าสวยไม่ต้องกลัว
อืม
ให้ทำให้ทำให้ผลักดันให้ทำต่อเดี๋ยวแล้วเดี๋ยวแม่หาเงินมาช่วย
เพิ่งรู้วันนี้ไม่เคยรู้ก่อน
อยู่ไม่รู้เรื่องเหรอ
ไม่เคยรู้ยังไม่เคยเล่าให้ฟัง อืม
อืม
ทีนี้ก็ต้องเริ่มใหม่เลยนะครับ
เริ่มใหม่
เริ่มใหม่หมดเลย
เริ่มใหม่หมดเลย
เริ่มใหม่หมดเลยแล้วก็ขอตังค์แม่เพิ่มอีกทั้งหมดไอ้ไอ้ใช้สามล้านอ่ะ
เราเราต้องเข้าใจนะชุดนั้นเขาเล่นสดหมด
อืม
ยากถ้าเกิดเป็นคอมพิวเตอร์ง่ายก็ไปโปรแกรมมานี่มัน
อืม
นี่มันสดหมดเลยแปลว่าดนตรีเข้ามาใหม่หมดเลยอ่ะโอ้ย
อืม อืม
เงินทั้งนั้นเลยเออ
พวกน้อง
อืม
พี่ทิ้งทิ้ง
ตีหัวเราะเยาะอยู่ใต้หา แต่เพราะว่ามันหายไปก็เลยได้เพลงฮิตมาก็เลยดังอ่า
ใช่เลยได้ Season Change ใช่ใช่เจ้าหญิงมีแล้ว
alright
เอาจริงมีแล้วเหรอ
มีแล้วใช่
มันไม่หายไปก็ไม่ได้เพลงฮิตน่ะ
ใช่
alright okay
อืม
ผมขอชวนคุยถึงช่วง crisis ของเบเกอรี่นิดนึงครับ
ฮะ
ก็คือก็คือรอบแรกเราก็เราก็เจอฟองสบู่นะฮะแล้วมันก็ เก้าโหลากกันไปเก้าเจ็ดถึงเก้าเก้า มันก็ลากกันมาจนเรารู้แล้วแหละว่าเราต้องเอาเงินเข้ามาคือพูดง่ายคือเอาเอาเอาพัดต้องเอาคน
อืม
ต้องขายบริษัทละ
ต้องขายหุ้นน่ะนะ
ต้องขายหุ้นต้องขายหุ้น
ครับ
ตอนนั้นก็เลยทำรถโชว์ไปฮ่องกง แล้วก็ไปเจอกับพวก วี ซี พวก Venture Capitalist กับพวก Major ค่ายฝรั่ง ไอไม่รู้อยู่จำได้เปล่าเราเราเข้าไปใน วี ซี อันหนึ่งอะ
มีด้วยเหรอ
มีไม่รู้อยู่ไปกับไอเปล่าเราเราไปเจอ วี ซี เจ้าหนึ่งเป็นพวกคนอังกฤษโหโคตรแบบ โคตรดูถูกเลยอ่ะโคตรแบบหัวสูงเลยอ่ะผมจำได้เลยแล้วไอจำคำพูดเขาได้เลยนะ โอเคถ้าเกิดไอเอา ร้อยล้านใส่เข้ามาในบริษัทอยู่อะ แต่ถ้าเกิดไอเก็บอยู่ในธนาคารไอได้ดอกเบี้ยสิบอะไรป่ะไอผมหัวเราะเลยผม <laughs> โอ้ยไม่เอาแล้วกูไปแล้วแบบ
อ่า
มันคุยกันไม่รู้เรื่องอะ ไปคุยกับเมเจอร์อันหนึ่งก็ผมฟังคำพูดแล้วครับผมว่าแต่ตอนไปเจอ บี เอ็ม จี คือเขาพูดหลายอย่างที่มันเข้าหูผมอะเขาเขาพูดแล้วก็แบบเท่าที่ผมจำได้ก็แบบเฮ้ยโดนค่ายเพลงมัน long term มัน short term ไม่ได้มันต้องดู เอ่อเอานักบัญชีมาคุมค่ายเพลงไม่ได้ต้องเอา Music Man มันก็พูดหลายอย่างที่มันแบบ
อืม
ว่าแม่งมันเข้ากันได้วะก็เลยเลือก บี เอ็ม จี แล้วก็เป็นเป็น relationship ที่ดี
อืม
คือห้าปีทะเลาะกันสองที่อ่ะแทบแทบจะไม่ทะเลาะกันเลยอ่ะ
อืม
แล้วเขาเข้าใจเราอ่ะ อ่ะสมมติผมจำตัวสมัยนั้นผม ผมอนุมัติได้ถึงสองล้านซึ่งถือว่าเยอะมากนะ
อืม
ใช่ไหมคือไม่ต้องไปขออนุญาตเขาอะแล้วผมจำได้มีบอยจะไปเมืองนอก ผมก็ต้องไปขอเงินเพิ่ม
อืม
กับเขา เขาก็แบบโอเค
อืม
สูตรถ้าเกิดแต่ถ้าเกิดยังไม่ถึงเป้าก็จะเป็นปอดไม่ดีนะก็ตรงไปตรงมา
อืม
อืม
ใช่ไหมก็ตรงไปตรงมาอะไรเลยคือค่อนข้างค่อนข้างดี
ครับ
ก็เลยเขาก็เอาเงินใส่เข้ามา เราก็ทำชิบหายหมดเลย
หมดไปอย่าง
<laughs>
นำไปสู่จังหวะที่
ด้วยความรวดเร็ว <laughs> จบความครีเอทีฟของพวกเรา
ก็เลย God Christ man โอ้คิดไปถึงวันนั้นแล้วแบบ
คือในช่วงนั้นพอเราได้เงินเราก็เราก็เต็มที่มากกับการสร้างสรรค์งาน
โอ้โหจัดจัดเต็มฮะ
ก็คือก็เด็กโง่อะ เอาเอากันง่ายๆเลยใช่ไหมก็เลย ชิบหายเงินหมด
อืม
แล้วก็ตอนนั้นก็มีเขาก็มีผู้ใหญ่คนหนึ่งเขา หน้าที่ของไอ้มาร์ตินก็มาช่วยไอ้เด็กพวกนี้ไอ้มามาร์ตินบินเข้ามาแล้วโอเคซูกิ what's up แล้วก็ ต้องขออนุมัติก้อนที่สอง
อืม
อ่า
แล้วตอนนั้นนิวยอร์กยังไม่เปิดอ่ะผมจำได้
อืม
มันต้องขออนุมัติจากนิวยอร์กอ่ะ
อืม
แล้วผมก็จำได้นั่งอยู่ในล็อบบี้เบเกอรี่กับไอ้มาร์ตินนั่งกันอยู่สองคนอ่ะแบบ โทรศัพท์มาแล้ว Suki they approve อ๋อ
<laughs>
เหมือนกับในหนังเลยอ่ะฉากนั้นอ่ะแบบไม่รู้สองคนนี้อยู่ไหนนั่งอยู่ใน นั่งกัดฟันอ่ะแบบ
พวกเราไม่รู้เรื่องเลยนะ
เออใช่
จำความรู้สึกของ ดีเดย์เมื่อครั้งนู้นได้ไหมครับครั้งแรกที่จัดดีเดย์
ทำเป็น
รู้สึกยังไงบ้างมันโหวงมันรู้มันยังไงนะ ในตอนนั้น
คือเนื่องจากว่าตอนนั้นผมไม่ได้เตรียมตัวว่ามันจะแบบต้องโหวง คือผมไม่รู้ว่ามันมีการจบได้
แต่ตอนนั้นเราจะจบแล้วนี่ตอนเรา
รู้
จัดดีเดย์
หมายถึงว่าคิดว่าชีวิตมันก็ดำเนินต่อก็คงทำต่อกันเหมือนเดิมไปมั้ง คือผมไม่ได้ ไม่ได้รู้เรื่องขนาดนั้นอะพอไปสักระยะหนึ่งอะ ค่อยค่อยรู้มันไม่ใช่จะเป็นเหมือนเดิมแล้วแม้จะเป็นบริษัทใหม่ก็ตามมันไม่เหมือนเดิมแล้ว
นั่นปี สองพันสี่ ตอนนั้นก็คือมันเหตุการณ์มันเยอะมากแล้วก็แบบว่ามันก็พี่ก็ไม่รู้ว่ามันจะต้องการหยุดการไม่มีเบเกอรี่เนี่ย ถึงจะรู้ว่ามันจะจบตอนนี้ปลายปีนี้แต่ไม่รู้ว่าไม่รู้หรอกจริงๆมันรู้สึกยังไงยังไม่รู้แต่พอมันผ่านไปปุ๊บพอข้ามดีเดย์เงี้ยข้ามไปปุ๊บเนี่ย รู้เลยว่าชีวิตเริ่มแบบมันมืดๆมันไม่มีอะไรมันไม่ของที่เราจะไปเราจะทำทุกอย่างเรารู้ว่าจะทำเพื่ออะไรมีอะไรมันจะมีจะถูกตัดสะพานไปหมดเลยมันจะไม่มี
อืม
มันจะไม่มีตรงนี้ไม่มีตรงนั้นไม่มีตรงนี้ไม่มีอะไร support แล้วถามว่าช่วงนั้นหลังจากสองพันสี่ปุ๊บ ก็เหนื่อยครับเป็นอะไรที่จะต้องเหมือนกับว่าเราได้ทำงานแต่ว่าเราไม่มีความสุขอืมครับผมผ่านก็ต้องใช้เวลาที่กว่าจะกลับเข้ามาได้กลับมาเหมือนเดิมได้ครับ
สิ่งที่ผมจำได้ก็คือมีวันหนึ่งผ่านไปประมาณสี่ สี่ห้าเดือนผมไปเดินสยามสแควร์สมัยนู้นมันจะมีร้านเทปดังมากชื่อดีเจสยาม
อืม
อืม
แล้วผมก็ไปดีเจสยาม แล้วเบเกอรี่ที่ไม่ใช่พวกเราเบเกอรี่ใหม่อะ
อืม
ในนามโซนี่เขาก็มีชุดออกมา แล้วก็ผมจำได้แม่นแล้วผมก็ไปแล้วผมก็หยิบแล้วผมก็แบบ ปกหาอะไรวะ
คือไม่คือไม่ใช่ดีไซน์แบบ
ไม่ ไม่สวยอ่ะ
ไม่ใช่สไตล์แบบเราอ่ะ
เออ
อืม
แล้วผมก็หันแล้วผมก็แบบ what เรียงเพลงแบบนี้ทำไมอ่ะ แล้วผ่านไปได้ประมาณไม่ถึงห้าทีผมก็แบบ ไม่ใช่ของเราว่ะ
อืม
มันไม่ใช่ของเราละ
ไม่ใช่ it's not มันไม่ใช่ของแล้วผมผมจำความแล้วผมก็วางแล้วผมก็แบบ โอเค แล้วมันโดนนะมันมันมันโดนเราเบเกอรี่มันไม่ใช่แค่บริษัทของเรามันเป็นหน้าตาของเราไงมันเป็นมันเป็น identity ของเราแล้วอยู่ดีวันหนึ่งมันไม่ มันไม่ใช่มันมันก็เขวมันก็งงอ่ะ
อืม
ผมงงอยู่ปีกว่า
อืม
อืมปีกว่าก็แบบ เฮ้ยยังไงยัง
อืม
สับสนน่ะ
ครับ
เขาเรียกเขาเรียกว่าคำอะไรวะ
อืม
เคว้งคว้าง
เคว้ง
อืม
จนผมไปเจอ passion ใหม่มอเตอร์ไซค์
เข้าใจ
แล้วผมไปบ้านดนตรีเลยไปแล้ว
ครับ ทั้งสามท่านรู้สึกไงกับกับดีเดย์ครั้งนี้บ้างแล้วคิดว่ามันจะเป็นครั้งสุดท้ายไหมหรือว่ายังไงครับ
ก็ เอาเข้าจริงผมก็ กลัวจะถึงวันนั้นเหมือนกันนะฮะ พอพูดไปพูดมาแล้วก็กลัวที่จะถึงวัน
อะไรนะ
วัน
วันนี้เหรอวัน
ไม่กลัวที่จะถึงวันจบอ่ะ
วัน วันจบอะ
เออหมายถึงว่าการที่เราสามคนมาหรือว่าทั้งศิลปินทั้งอะไรมา อยู่ด้วยกันอย่างเงี้ยมันก็ไม่ค่อย มันก็คงโอกาสมันก็คงจะถูกลดทอนลงไปอะไรเงี้ยแต่มันก็คงต้องถึงอ่ะ ฮะ
ของของของพี่ก็คิดว่ามันเป็น moment ที่ เราต้องต้องเจอเราต้องผ่านไปอะเราต้องมาผ่านไปแล้วก็มันโชคดีที่เราได้มีโอกาสที่มี
อืม
moment แบบนี้ จะเกิด moment แบบนี้สร้างขึ้นมาอีกนะครับฉะนั้นพี่ไม่ได้คิดว่าจะมีครั้งต่อไปต่อจากครั้งนี้นะถ้าถามส่วนตัวนี่นะแต่ว่า
อืม
ก็จะพยายามทำให้ดีที่สุดให้ให้เป็นจะ เก็บความสุขอันนี้ให้ให้มากที่สุดในงานวันนี้ครับ
อืม
ทั้งสี่วันเลย
อืม
กับพวกเราทุกคน
จริงๆ B-Day เนี่ยมันมันจะเกิดก่อนโควิด จะเซ็นสัญญาแล้ว จะเซ็นสัญญาแล้วก็เจอโควิด ก็เลยแบบช่างแม่งไม่ทำละ
อืม
แล้วก็ผ่านไปกี่ปีวะสามปีได้ไหมความรู้สึกผมก็คือว่าถ้าเกิดมันไม่ทำกันตอนนี้มันก็ มันก็ไม่ทำแล้วล่ะ พวกเราย่างเข้าหกสิบกันแล้วอะใช่ไหมผมก็พูดในทำนองว่าถ้าเกิดมันไม่ทำตอนนี้มันก็ไม่ทำกันแล้วล่ะ ก็เลยมา มาคุยกันใหม่ แล้วก็แบบ โอเค
อืม
let's let's make this happen แล้วก็ใช้เวลา ไม่ถึงปีอะนะหกเดือนพยายามหาวิธีให้ธุรกิจมัน
อืม
ลงตัวให้ธุรกิจมันโอเคโอเค จริงๆผมแคร์เรื่องเดียวนะ B-Day ผมแคร์เรื่องศิลปินอยากมา
อืม อืม
มากกว่าเรื่องอื่น ผมไม่อยากให้เขามาแบบโอ้เดี๋ยวไปช่วยพี่สุกี้พี่บอยไม่เอาอ่ะ
อืม
ผมอยากให้เขามาเพราะเขาอยากจะ
สนุก
ตัวเขาเองอยากมา
อืม
แล้วความรู้สึกที่ผมได้กลับจากพวกเขาตอนนี้มันก็เป็นแบบนั้นทุกคนเขาอยาก อยากมามาเลี้ยงรุ่นนะมาอยากอยากอยากมาเจอกันใหม่แค่นี้ผมก็อ๋อโอเค
อืม
great มันก็เป็นกำลังใจแต่ถ้าเกิดเราต้องไปบังคับให้เขามา ผมคงไม่หนุกเลยอะหลังจากนั้นเราขายบัตร ผมรู้ว่ากระแสดีแน่นอน แต่ผมก็ไม่คิดว่ามันจะขายได้สี่รอบ
อืม
ภายในสิบนาที
อืม
ตอนผมรู้อย่างนั้นเมื่อไหร่ผมก็แบบ grateful
อืม
ภาษาไทยพูดยังไงเออ
ซาบซึ้งใจ
เออผมซาบซึ้งใจมันมันคนมันรักเบเกอรี่อ่ะ
อืม
ผม grateful กับทุกอย่างที่มันที่มันเอ่อเกิดขึ้น
คือพี่เนี่ยเป็นคนที่ อ่อนแอในเรื่องนี้ ว่าแบบ สมมติว่าวัน ที่ เบเกอรี่ปิดใช่ป่ะวันที่จะต้องแบบ ออกจากออฟฟิศอะ พี่ไม่เข้าไม่เข้าเลยอะ แบบ กลัวมากเลยว่าจะต้อง แบบนั้นอะว่าจะต้องรู้สึก แบบนั้นอีกอะเออนั่นแหละถ้าณตอนเนี้ย รู้สึก ดีใจที่จะได้เจอแต่ก็ไม่อยากจะเจอ
เออมันมีวันนั้นที่
ไม่อยากจะมีวัน
ท่อน
ที่จะต้องเออไม่ไม่อยากถึงจุดนั้น
จากลา ไม่กันนั้น เออ
เออ
ผมไปสัมภาษณ์มาอีกรายการหนึ่งประมาณปีก่อน แล้วแบบ เขาก็ถามผมว่า แล้วพี่สุกี้รู้เปล่าคนจะฟังพี่อีกยี่สิบปีแล้วผมก็แบบ พูดพูดแล้วเหมือนกับเราอวดเก่งนะผมบอกว่าผมรู้ เมื่อยี่สิบปีก่อนผมก็รู้ แล้วผมก็บอกเขาว่าแต่มันมันมันมีเหตุผล ผมรู้เพราะว่า เบเกอรี่มีคนเขียนเพลงเก่งเยอะมาก เราโชคดี คือคือบอย บอยตรัยไอโป้ ป๊อต
อืม
เรามีคนเขียนเพลงเก่งเยอะมาก แล้วสิ่งที่มันจะผ่านเวลาไปได้นะครับ คือเพลง ไม่ใช่แนว
อืม
ตัวตัวเพลงตัวเพลง ตัวเนื้อทำนอง อันนี้แหละเป็นสิ่งที่จะ test ผ่านเวลา
อืม
ผ่านเวลา ถ้าเกิดเพลงอยู่ห่วยอะ
อืม
เดี๋ยวคนก็ลืม